สวัสดีค่ะ มาพบกับครูนรีรักษ์ทองสะอาด กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในหน่วยการเรียนรู้ที่หก เรื่องบรรยากาศ ในวันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องส่วนประกอบของอากาศและชั้นบรรยากาศ มาตรฐานการเรียนรู้ ว สามจุดสอง ตัวชี้วัด ว สามจุดสอง ม หนึ่งทับหนึ่ง สำหรับเรื่องนี้มีจุดประสงค์การเรียนรู้ด้วยกันทั้งหมด หก ข้อค่ะ หนึ่ง บอกส่วนประกอบของอากาศและความสำคัญที่มีต่อสิ่งมีชีวิตได้ สอง อธิบายการแบ่งชั้นบรรยากาศโดยใช้เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตามความสูงได้ สาม ปฏิบัติกิจกรรมแบบจำลองการแบ่งชั้นบรรยากาศอย่างรวมพลังด้วยความใฝ่รู้ได้ สี่ ออกแบบและประดิษฐ์แบบจำลองสามมิติ แสดงชั้นบรรยากาศของโลกได้ ห้า เปรียบเทียบประโยชน์ของบรรยากาศแต่ละชั้นได้ และ หก เป็นผู้มีความใฝ่รู้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวครูมีคำถามมาถามนักเรียนก่อนนะคะ นักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตอย่างเรานะคะ จะดำรงชีวิตอยู่ได้ ต้องอาศัยปัจจัยที่สำคัญอะไรบ้าง อ่ะนักเรียนลองคิดสิคะว่าเราเนี่ยจะอยู่ได้เราจะต้องอาศัยอะไรบ้างนะคะ แน่นอนเลยค่ะนักเรียน เราก็ต้องทำไมคะ อ่ามีการกินนะคะ อาหารเนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญของเรา เอ๊ะ แล้วนอกจากอาหารแล้ว นักเรียนคิดว่ายังมีอะไรอีกบ้างคะ เป็นยังไงคะ รูปทางด้านขวามือถ้านักเรียนสังเกตเห็นนะคะ ผู้หญิงคนนี้ สูดลมหายใจเข้าไปค่ะนักเรียนคะ อ่า แสดงว่านอกจากอาหารแล้วเนาะ ยังมีอากาศนะคะ ที่ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิตของเรา ก่อนหน้านี้ค่ะนักเรียน นักเรียนอาจจะเคยได้ยินข่าวนะคะ ว่าประเทศของเรานะคะ เกิดมลภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้การดำรงชีวิตของเราเป็นยังไงคะ แตกต่างไปจากเดิมนะคะ จากเดิมเราไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยกันเลยนะคะ แต่ว่าพอหลังจากมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้ว ก่อนออกจากบ้านเราก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยเนาะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นเหล่านี้เข้าไปในร่างกายของเรา นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ใช่ไหมคะว่าอากาศถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ แล้วนักเรียนคิดว่านอกจากอากาศจะมีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างเราแล้วยังมีความสำคัญกับสิ่งอื่นๆที่อยู่บนโลกใบนี้อีกไหมคะ แน่นอนค่ะนักเรียนสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกของเรานะคะไม่ได้มีแต่มนุษย์เรานะคะยังมีสัตว์อื่นๆอีกค่ะนะคะที่จะต้องใช้อากาศในการดำรงชีวิตนั่นก็คือการหายใจนั่นเองค่ะนอกจากสัตว์แล้วนะคะก็ยังมีพืชนะคะที่ยังต้องใช้อากาศในการหายใจด้วย แล้วอากาศคืออะไรล่ะคะนักเรียน เออลองคิดสิคะอากาศคืออะไรกันนะ นะคะอากาศนะคะคือสสารที่เป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนพื้นผิวโลกเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักมีตัวตนต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้เอ๊ะนักเรียนอาจจะสงสัยว่าอากาศสัมผัสได้จริงเหรอคะอ่าเราลองเอามือโบกไปนะคะสัมผัสได้ไหมคะ ทุกคนกำลังสัมผัสกับอากาศอยู่นะคะอากาศต้องการที่อยู่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นนักเรียนสังเกตเห็นจากในรูปนะคะผู้ชายนะคะเป่าลูกโป่งนะคะอากาศก็ไปอยู่ในไหนล่ะคะอยู่ในลูกโป่งเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอากาศจัดเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักมีตัวตนต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้ค่ะ เอ๊ะแล้วบรรยากาศคืออะไรล่ะคะเวลาเราได้ยินคำว่าอากาศ บรรยากาศก็มักจะมาคู่กันเอ๊ะบรรยากาศคืออะไรกันนะนะคะบรรยากาศค่ะนักเรียนก็คืออากาศทั้งหมดที่ห่อหุ้มโลกของเราไว้นะคะจากในภาพเนาะนักเรียนจะสังสังเกตเห็นว่าบรรยากาศนะคะจะอยู่ชั้นที่สูงขึ้นไปนะคะก็คืออากาศที่ห่อหุ้มโลกของเรานั่นเอง ดังนั้นนะคะอากาศและบรรยากาศนักเรียนคิดว่ามีความเหมือนหรือต่างกันไหมคะ แน่นอนค่ะจากตอนแรกที่เรากล่าวไปนะคะอากาศนะคะและบรรยากาศมีความแตกต่างกันแน่นอนนะคะอากาศนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราหายใจเข้าไปเนาะส่วนบรรยากาศเป็นชั้นที่เป็นอากาศที่ห่อหุ้มโลกของเรานั่นเองดังนั้นก็ย่อมมีความแตกต่างกันนะคะ เอ๊ะแล้วอากาศมีส่วนประกอบอะไรบ้างนักเรียนลองคิดสิคะเราเดินออกไปสูดอากาศเข้าไปนักเรียนคิดว่าในอากาศที่เราสูดเข้าไปเนี่ยค่ะมีส่วนประกอบของอะไรบ้าง แน่นอนค่ะนักเรียนนอกจากจะมีแก๊สต่างๆซึ่งแก๊สต่างๆที่เราหายใจเข้าไปเนาะก็แน่นอนว่าน่าจะมีแก๊สออกซิเจนแหละเอ๊ะเรายังมีแก๊สอื่นๆอีกไหมคะ อ่านะคะนอกจากมีแก๊สแล้วนะคะก็ยังมีฝุ่นละอองด้วยเนาะที่เราจะเห็นได้ในอากาศนะคะ อ่าต่อไปค่ะนักเรียนเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะศึกษาแผนภูมิส่วนประกอบของอากาศและเดี๋ยวเรามาร่วมกันวิเคราะห์แล้วตอบคำถามค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจากแผนภูมินะคะก็จะเป็นลักษณะของเอ่อรายละเอียดของส่วนประกอบของอากาศนะคะว่ามีแก๊สอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันเลยนะคะ ข้อแรก ส่วนประกอบใดของอากาศมีปริมาณมากที่สุดคะนักเรียน อ่า จากแผนภูมินักเรียนคิดว่าส่วนประกอบใดของอากาศมีปริมาณมากที่สุดคะ แน่นอนค่ะนะคะ ก็คือแก๊สไนโตรเจนนั่นเอง ส่วนประกอบใดของอากาศมีปริมาณมากเป็นอันดับสองคะนักเรียน แก๊สออกซิเจนนะคะ อัตราส่วนระหว่างปริมาณแก๊สไนโตรเจนต่อปริมาณแก๊สออกซิเจนเป็นอย่างไร เราใช้วิธีการประมาณกันนะคะนักเรียนนะคะ ในหนึ่งวงกลมนะคะอ่าเราพบว่าปริมาณแก๊สไนโตรเจนต่อปริมาณแก๊สออกซิเจนอยู่ที่ประมาณ สี่ต่อหนึ่ง นะคะ และข้อสี่ค่ะ ถ้าปริมาณส่วนประกอบของอากาศเปลี่ยนแปลงไป เช่น แก๊สไนโตรเจนเพิ่มขึ้น แก๊สออกซิเจนลดลง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น นักเรียนคิดว่าจะมีผลต่อสิ่งมีชีวิตหรือไม่อย่างไรคะ แน่นอนค่ะว่าถ้าปริมาณส่วนประกอบในอากาศเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะมีผลต่อสิ่งมีชีวิตอย่างเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น แก๊สไนโตรเจนนะคะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแปลงไปเนาะ ก็อาจจะทำให้อากาศไม่เหมาะสมต่อการหายใจของเราได้ แน่นอนค่ะ แก๊สออกซิเจน ถ้าเกิดว่าลดลง ก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตมีแก๊สเพื่อการหายใจไม่เพียงพอค่ะอาจจะป่วยหรือว่าตายได้นะคะ หรือว่าสิ่งมีชีวิตก็จะแย่งอากาศเพื่อใช้ในการหายใจมากขึ้น ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ถ้าเพิ่มขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ชั้นบรรยากาศก็จะดูดพลังงานแสงที่ต้องสะท้อนกลับออกไปได้มากขึ้น เป็นเหตุให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นค่ะ เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกและภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะนักเรียน จากที่นักเรียนได้เห็น ส่วนประกอบของอากาศที่อยู่ในแผนภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปนะคะ แก๊สต่างๆที่อยู่ในอากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะพบว่านะคะ แก๊สที่อยู่ในอากาศเนาะ ที่เราเห็นหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีแก๊สไนโตรเจนนะคะ จะมีมากที่สุดในอากาศเมื่อสิ่งมีชีวิตหายใจเข้าไป จะไม่มีผลต่อร่างกาย ซึ่งบทบาทของแก๊สไนโตรเจนนะคะ ก็จะทำให้แก๊สออกซิเจนในบรรยากาศเจือจางลงค่ะ ทำให้อัตราเร็วในการเผาไหม้ลดลง และมีความสำคัญในการสร้างโปรตีนค่ะ ส่วนแก๊สออกซิเจน อันนี้ชัดเจนเลยนะคะนักเรียน มีมากเป็นอันดับสองในอากาศรองจากแก๊สไนโตรเจน บทบาทของแก๊สออกซิเจนนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตจะหายใจนำแก๊สออกซิเจนเข้าไปเพื่อการดำรงชีวิต แล้วก็ช่วยในการเผาไหม้สารเชื้อเพลิงด้วย และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ แม้ว่าจะมีปริมาณเพียงเล็กน้อยนะคะ แต่ถือว่ามีบทบาทที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะพืชค่ะจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างอาหารนั่นเองค่ะ สำหรับบรรยากาศนะคะ ก็จะหมายถึงอากาศที่ปกคลุมบริเวณเนื้อที่กว้างใหญ่และสูง ประกอบด้วยส่วนผสมของแก๊สต่างๆที่อยู่รอบโลกสูงขึ้นไปจากพื้นผิวโลกหลายกิโลเมตร อากาศจะเป็นของผสมประกอบด้วยแก๊สชนิดต่างๆ ดังนี้ค่ะ แก๊สไนโตรเจนร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์แปด แก๊สออกซิเจนร้อยละ ยี่สิบจุดเก้าห้า แก๊สอาร์กอนร้อยละ ศูนย์จุดเก้าสาม และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สาม นอกจากนี้ค่ะนักเรียนยังมีส่วนที่เหลืออีกร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จะประกอบด้วยแก๊สอื่นๆ เช่น แก๊สนีออน แก๊สฮีเลียม แก๊สมีเทน แก๊สคริปตอน แก๊สไฮโดรเจน และแก๊สโอโซนค่ะ นอกจากนี้อากาศโดยทั่วไปตามแหล่งต่างๆ ยังประกอบด้วยไอน้ำ ควันไฟ ฝุ่นละออง แล้วก็สิ่งต่างๆด้วยค่ะ จากแผนภูมิส่วนประกอบของอากาศนะคะ เดี๋ยวครูจะชวนนักเรียนมาร่วมกันวิเคราะห์เพิ่มเติมและตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรก ส่วนประกอบของอากาศปริมาณของแก๊สอื่นๆ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกจากจะพบแก๊สเฉื่อยแล้วนะคะ ยังจะพบสิ่งใดอีกบ้าง แน่นอนค่ะ นอกจากจะพบแก๊สเฉื่อย แก๊สเฉื่อยคืออะไรเอ่ย ก็คือแก๊สที่ครูได้สรุปไปก่อนหน้านี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นนีออนคริปตอนนะคะ เรายังจะพบฝุ่นละออง ไอน้ำ เขม่าวควันจุลินทรีย์ที่อยู่ในอากาศด้วย สองค่ะ แล้วส่วนประกอบของอากาศสามารถเปลี่ยนแปลงชนิดและปริมาณของส่วนประกอบได้หรือไม่คะ นักเรียนคิดว่าได้ไหมคะ อ่าชนิดและปริมาณของส่วนประกอบของอากาศนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ โดยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เช่น มีอากาศที่สดชื่น หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีก็ได้นะคะ เช่น มีอากาศที่สกปรก เป็นมลพิษ มีแต่ควันแล้วก็หมอกดำค่ะ ซึ่งอาจจะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจและบรรยากาศโดยรวมของโลกได้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะชวนนักเรียนแต่ละกลุ่ม ร่วมกันวางแผนออกแบบ วิธีการนำเสนอส่วนประกอบของอากาศในแบบแผนภาพความคิด โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์กันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างแผนภาพความคิดนะคะจากเพื่อนนะคะ กลุ่มหนึ่งนะคะ เพื่อนกลุ่มนี้นะคะ ได้ทำแผนภาพความคิดส่วนประกอบของอากาศนะคะ โดยใช้ในลักษณะของภาพช่วยนะคะะเราลองมาดูสิคะว่าเพื่อนได้ออกแบบอย่างไรบ้างนะคะ ตรงกลางนะคะก็คืออากาศนะคะ มีส่วนประกอบของแก๊สออกซิเจนนะคะ ยี่สิบจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ มีส่วนประกอบของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ศูนย์จุด ศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ มีส่วนประกอบของแก๊สไนโตรเจน เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แก๊สอาร์กอน ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มได้แผนภาพความคิดแบบใดบ้างคะ นักเรียนกลุ่มนี้นะคะอาจจะเพิ่มเติมเนื้อหาเล็กน้อยเนาะว่าเอ๊ะแล้วประโยชน์ของแก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สไนโตรเจน และแก๊สอาร์กอน เราเอาไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับอากาศเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อากาศคือสสารที่เป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลก เป็นสิ่งที่มีน้ำหนัก ต้องการที่อยู่ มีตัวตนและสามารถสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้า เอ แล้วนักเรียนคิดไหมคะว่าบรรยากาศที่ห่อหุ้มโลกของเรายิ่งสูงขึ้นไป นักเรียนคิดว่าจะมีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร แน่นอนค่ะนักเรียน ถ้ายิ่งสูงขึ้นไปนะคะ ก็น่าที่จะมีความแตกต่างกัน โดยแตกต่างกันตามระดับความสูง โดยจะมีไอน้ำ หมอก ฝน พายุ และแก๊สต่างๆที่มีปริมาณแตกต่างกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูจะชวนนักเรียนไปทำกิจกรรมกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมนะคะ จะมีคำถามสำคัญดังนี้ค่ะ คำถามสำคัญของเรานะคะ ชั้นบรรยากาศของโลกแต่ละชั้นมีลักษณะอย่างไร และมีประโยชน์อย่างไรค่ะ จากกิจกรรมแบบจำลองการแบ่งชั้นบรรยากาศ มีวัสดุอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กระดาษแข็งหนึ่งแผ่น สอง ปากกาเมจิกหนึ่งด้าม สาม ไม้บรรทัดหนึ่งอัน สี่ กระดาษสีหนึ่งแผ่น ห้า ดินสอดำหนึ่งแท่ง และ หก กาวสองหน้าหนึ่งม้วนค่ะ มีวิธีการทำดังต่อไปนี้ค่ะนักเรียน ข้อแรกเดี๋ยวครูจะแบ่งกลุ่มนะคะ กลุ่มละสี่คน แต่ละกลุ่มร่วมกันสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการแบ่งชั้นบรรยากาศ จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สอง แต่ละกลุ่มร่วมกันออกแบบและประดิษฐ์แบบจำลองชั้นบรรยากาศ โดยกำหนดระยะ ความยาวบนกระดาษแข็งของแกนตั้งด้านซ้ายแทนความสูง มีหน่วยเป็นไมล์แกนตั้งด้านขวาแทนความสูงมีหน่วยเป็นกิโลเมตร และแกนนอนแทนอุณหภูมิ มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส และ สาม ใช้ดินสอดำค่ะ ค่อยๆลากเส้นแสดงการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิภายในชั้นบรรยากาศแต่ละชั้น สี่ ใช้ปากกาเมจิกลากเส้นประแสดงขอบเขตของชั้นบรรยากาศ ห้า ระบุชื่อชั้นบรรยากาศบนกระดาษแข็ง หก เขียนประโยชน์ของชั้นบรรยากาศแต่ละชั้นลงบนกระดาษสี แล้วนำไปติดบนกระดาษแข็งโดยใช้กาวสองหน้า เจ็ด ตรวจสอบความเรียบร้อยสมบูรณ์ของแบบจำลองแสดงการแบ่งชั้นบรรยากาศของโลก ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามก่อนการทำกิจกรรมกันก่อนเนาะ ข้อแรก ปัญหาของกิจกรรมนี้คืออะไรคะนักเรียน แน่นอนค่ะ เรากำลังจะศึกษาชั้นบรรยากาศของโลก เพราะฉะนั้นชั้นบรรยากาศของโลกแบ่งได้อย่างไร สอง ค่ะ นักเรียนจะออกแบบและประดิษฐ์แบบจำลองชั้นบรรยากาศโดยใช้เกณฑ์อะไร นักเรียนลองคาดเดาคำตอบกันดูก่อนนะคะ อ่า ในที่นี้นะคะ ครูคาดเดาเป็นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตามความสูง ค่ะ เดี๋ยวพอนักเรียนลองไปศึกษาดูแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราใช้เกณฑ์เดียวกันหรือไม่นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาแล้วนะคะ นักเรียนได้ผลการทำกิจกรรมอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ คือตัวอย่างคำตอบของครูนะคะ จากแกนนอนนะคะ เป็นข้อมูลของอุณหภูมิ แกนตั้งนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวาเป็นกิโลเมตรและไมล์นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะคะ ครูนะคะจะแบ่งชั้นบรรยากาศนะคะ ออกเป็นทั้งหมด ห้า ชั้นด้วยกันค่ะไล่จากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็คือชั้นโทโพสเฟียร์ สตราโทสเฟียร์ มีโซสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์ แล้วก็เอ็กโซสเฟียร์นั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียน หลังจากที่เราทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะชวนนักเรียนมาวิเคราะห์คำถามหลังทำกิจกรรมกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง แบบจำลองที่สร้างใช้เกณฑ์ใดในการแบ่งชั้นบรรยากาศของโลกคะ น่าจะใช้เกณฑ์เดียวกันนะคะ นักเรียนก็คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตามความสูงนั่นเองค่ะ ข้อสอง แล้วจากเกณฑ์ข้างต้นสามารถแบ่งชั้นบรรยากาศของโลกได้กี่ชั้นอะไรบ้างคะ สามารถแบ่งชั้นบรรยากาศได้ทั้งหมด ห้า ชั้น ดังนี้ค่ะ หนึ่ง โทรโพสเฟียร์ สอง สตราโทสเฟียร์ สาม มีโซสเฟียร์ สี่ เทอร์โมสเฟียร์ และ ห้า เอ็กโซสเฟียร์ นั่นเองค่ะ ข้อสามค่ะนักเรียน สรุปผลการทำกิจกรรมนี้ได้ว่าอย่างไรคะ การแบ่งชั้นบรรยากาศโดยใช้เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตามความสูง สามารถแบ่งได้ ห้า ชั้นค่ะ ได้แก่ชั้นโทรโพสเฟียร์ ชั้นสตราโทสเฟียร์ ชั้นมีโซสเฟียร์ ชั้นเทอร์โมสเฟียร์ และชั้นเอ็กโซสเฟียร์นั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนตอบคำถามสำคัญได้หรือยังคะ ว่าชั้นบรรยากาศของโลกแต่ละชั้นมีลักษณะอย่างไร และมีประโยชน์อย่างไร นี่นะคะก็คือตารางลักษณะและประโยชน์จากชั้นบรรยากาศแต่ละชั้นค่ะนักเรียน ชั้นที่หนึ่งนะคะ โทโพสเฟียร์ ชั้นนี้จะมีลักษณะนะคะ อุณหภูมินะคะจะค่อยๆลดลงตามระดับความสูง อยู่ในขอบเขตความสูงจากระดับน้ำทะเล สิบ กิโลเมตร ก็คือชั้นที่อยู่ใกล้กับเรามากที่สุดนั่นเองค่ะ ประโยชน์นะคะจะเป็นชั้นที่มีลมฟ้าอากาศที่สำคัญค่ะ ได้แก่ไอน้ำ หมอก ฝน พายุ และแก๊สที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตค่ะ ถัดขึ้นไปนะคะนักเรียนชั้นที่สอง สตราโตสเฟียร์ ชั้นนี้นะคะจะอยู่เหนือชั้นโทโพสเฟียร์ขึ้นไปค่ะ ในช่วงระยะความสูงประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร อุณหภูมิระดับล่างจะคงที่ค่ะ จนถึงระดับความสูง ยี่สิบ กิโลเมตร จากนั้นอุณหภูมิจะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น จนถึงระดับความสูง สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตร และต่อจากนั้นอุณหภูมิจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในอัตรา ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสต่อกิโลเมตร ประโยชน์นะคะสำหรับชั้นนี้จะเป็นชั้นที่มีแก๊สโอโซนหนาแน่น จะช่วยดูดกลืนรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ชั้นถัดขึ้นไปนะคะ ชั้นที่สาม มีโซสเฟียร์ ชั้นนี้จะอยู่เหนือชั้นสตราโตสเฟียร์ขึ้นไป จนถึงระดับความสูงประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร อุณหภูมิชั้นนี้ลดลงตามระดับความสูงค่ะ ประโยชน์นะคะ ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ช่วยชะลอวัตถุนอกโลกที่ผ่านเข้ามาค่ะ ให้เกิดการเผาไหม้กลายเป็นวัตถุขนาดเล็กนะคะ ชั้นถัดไปค่ะนักเรียนชั้นที่สี่ เทอร์โมสเฟียร์ ชั้นนี้นะคะจะอยู่เหนือจะอยู่เหนือชั้นมีโซสเฟียร์ขึ้นไปจนถึงระดับความสูงประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตร อุณหภูมิจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนถึงระดับความสูงประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร จากนั้นอัตราการสูงขึ้นของอุณหภูมิจะลดลงค่ะ ประโยชน์นะคะ ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่สามารถสะท้อนคลื่นวิทยุได้ เป็นประโยชน์ในการใช้วิทยุสื่อสารทางไกลนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ชั้นเอ็กโซสเฟียร์ ชั้นนี้จะอยู่เหนือเทอร์โมสเฟียร์ขึ้นไป จนถึงระดับความสูงประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เป็นชั้นบรรยากาศที่เปลี่ยนบรรยากาศของโลก ไปเป็นแก๊สที่เบาบาง หรือเป็นชั้นนอกสุดของบรรยากาศที่ห่อหุ้มโลก ประโยชน์ของชั้นนี้นะคะ จะเป็นชั้นที่มีอะตอมต่างๆอยู่น้อยมาก ดังนั้นค่ะ จึงเหมาะสำหรับการโคจรของดาวเทียมรอบโลกในระดับต่ำนั่นเองค่ะ จากภาพนะคะ ก็จะเป็นภาพสรุปนะคะ การแบ่งชั้นบรรยากาศนะคะ โดยใช้เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตามความสูง และนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าแต่ละชั้นนะคะก็จะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นชั้นโทโพสเฟียร์ซึ่งเป็นชั้นที่อยู่ติดกับเรามากที่สุดเนาะก็จะมีไอน้ำมีหมอกนะคะ การเกิดฟ้าผ่า ฟ้าร้อง ฝนนะคะ จะเกิดที่ชั้นนี้เป็นหลักนะคะ สูงขึ้นไปนะคะ ก็จะมีเป็นชั้นบรรยากาศที่เหมาะสมสำหรับเครื่องบินนะคะ ถัดขึ้นไปก็จะเป็นยานอวกาศแล้วก็ดาวเทียมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะชวนนักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมวิเคราะห์เพิ่มเติมโดยตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ บรรยากาศชั้นใดมีแก๊สโอโซนอยู่หนาแน่น แน่นอนค่ะ บรรยากาศชั้นที่มีโอโซนหนาแน่นนะคะ ก็คือบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์นั่นเองค่ะ ข้อสองค่ะนักเรียน บรรยากาศชั้นใดสามารถสะท้อนคลื่นวิทยุได้คะ นักเรียนต้องตอบได้แน่เลยก็คือชั้นบรรยากาศชั้นเทอร์โมสเฟียร์นั่นเองค่ะ ข้อสามค่ะ บรรยากาศชั้นใดที่มีไอน้ำจำนวนมาก บรรยากาศชั้นโทโพสเฟียร์นั่นเองค่ะ ข้อสี่ค่ะ บรรยากาศชั้นใดเป็นชั้นที่ห่อหุ้มโลก บรรยากาศชั้นเอ็กโซสเฟียร์ค่ะ ห้า การกระทำหรือเหตุการณ์ใดบ้างคะที่นักเรียนคิดว่าเป็นการลดแก๊สโอโซนในบรรยากาศ การกระทำนะคะหรือเหตุการณ์นะคะในการใช้สารในอุตสาหกรรมเครื่องทำความเย็น ตู้เย็น โฟม ผลิตสเปรย์ ออกไซด์ของไนโตรเจนจากท่อไอเสียของรถยนต์ เครื่องบินโดยสาร สารต่างๆเหล่านี้ค่ะนักเรียนจะไปทำลายแก๊สโอโซนทำให้มีจำนวนลดลงค่ะดังนั้นจะส่งผลทำให้ แสงแดดที่ส่องมานะคะไม่สามารถสะท้อนกลับไปได้นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกของเรานะคะร้อนขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนเดี๋ยวต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันวางแผนออกแบบและประดิษฐ์แบบจำลองชั้นบรรยากาศเชื่อมโยงความรู้กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้วัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นจัดทำเป็นชิ้นงานค่ะ หลังจากที่เราได้ประดิษฐ์เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาสรุปความรู้ร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งชั้นบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะคะการแบ่งชั้นบรรยากาศโดยใช้เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตามความสูงจะแบ่งออกเป็นห้าชั้นดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชั้นโทโพสเฟียร์ อัตราการเปลี่ยนแปลงประมาณ หกจุดห้า องศาเซลเซียสต่อกิโลเมตร สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สิบ กิโลเมตร เป็นชั้นที่มีลมฟ้าอากาศที่สำคัญ ได้แก่ ไอน้ำ หมอก ฝน พายุ และแก๊สที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ชั้นถัดไปค่ะ ชั้นสตราโตสเฟียร์ อยู่เหนือโทโพสเฟียร์ในช่วงระยะความสูงประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ในชั้นนี้ไม่มีเมฆหรือพายุ มีปริมาณความชื้นและผงฝุ่นเพียงเล็กน้อย มีแก๊สโอโซนอยู่หนาแน่น เรียกชั้นนี้ว่าชั้นโอโซน เป็นชั้นบรรยากาศที่ช่วยดูดกลืนรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ ไม่ให้มายังโลกมากเกินไป ถัดขึ้นไปค่ะ ชั้นมีโซสเฟียร์ อยู่เหนือสตราโทสเฟียร์ขึ้นไป จนถึงระดับความสูงประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร เป็นชั้นบรรยากาศที่ช่วยชะลอวัตถุนอกโลก ที่ผ่านเข้ามาให้เกิดการเผาไหม้กลายเป็นวัตถุขนาดเล็ก ถัดขึ้นไปค่ะ ชั้นที่สี่ เทอร์โมสเฟียร์ อยู่เหนือมีโซสเฟียร์ขึ้นไปจนถึงระดับ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย กิโลเมตร เป็นชั้นที่อากาศมีอุณหภูมิสูงประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส บรรยากาศชั้นนี้สามารถสะท้อนคลื่นวิทยุได้ เป็นประโยชน์ในการใช้วิทยุสื่อสารทางไกล และชั้นสุดท้ายค่ะ ชั้นที่ห้า เอ็กโซสเฟียร์ อยู่เหนือระดับเทอร์โมสเฟียร์ มีระยะตั้งแต่ความสูง ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร จนถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เป็นชั้นนอกสุดของบรรยากาศที่ห่อหุ้มโลก เหมาะสำหรับการโคจรของดาวเทียมรอบโลกในระดับต่ำ ประโยชน์ของแก๊สโอโซนในบรรยากาศนะคะ เราจะพบว่าแก๊สโอโซนในบรรยากาศ ชั้นสตราโทสเฟียร์ สามารถดูดกลืนรังสีอัลตราไวโอเลต ดังนั้นถ้าปราศจากแก๊สโอโซนค่ะ พื้นโลกจะได้รับรังสีอัลตราไวโอเลตสูง อาจส่งผลต่อการเกิดมะเร็งที่ผิวหนัง แต่ถ้ามีปริมาณแก๊สโอโซนเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติค่ะ ก็จะทำให้ปริมาณรังสีอัลตราไวโอเลตมายังโลกลดลง ส่งผลกระทบต่อการสร้างวิตามินดีในร่างกายมนุษย์ สารที่ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นค่ะ คือ ซี เอฟ ซี แก๊สเหล่านี้เมื่อลอยสูงขึ้น จะไปทำลายแก๊สโอโซนในบรรยากาศค่ะ หากแก๊สโอโซนลดลงค่ะ ก็จะทำให้รังสีอัลตราไวโอเลตส่องผ่านมายังโลกมากเกินไป อุณหภูมิของโลกจึงสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ร่วมกันนำเสนอแบบจำลองชั้นบรรยากาศประกอบการอธิบายหน้าชั้นเรียนค่ะ โดยมีเกณฑ์แบบประเมิน แบบจำลอง สิ่งประดิษฐ์ด้วยวัสดุในท้องถิ่นหรือวัสดุเหลือใช้ในบ้าน ดังต่อไปนี้ค่ะ รายการประเมินนะคะ รายการที่หนึ่ง การวางแผนในการออกแบบ มีระดับคุณภาพนะคะ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นะคะ ถ้านักเรียนจะทำให้ดีเลยนะคะ ก็คืออยู่ในระดับที่สี่ วางแผนในการออกแบบอย่างคิดสร้างสรรค์เหมาะสม มีความละเอียดและมีการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวม แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของวิธีการทั้งหมดค่ะ รายการประเมินรายการที่สอง การเลือกใช้วัสดุในท้องถิ่น วัสดุเหลือใช้ นักเรียนจะต้องเลือกใช้วัสดุในท้องถิ่นได้อย่างสร้างสรรค์ด้วยตนเอง ราคาถูกและสามารถใช้งานได้อย่างทนทานค่ะ รายการประเมินรายการที่สาม การประดิษฐ์ตามแผนที่ออกแบบ ระดับที่ดีเลยนะคะ นักเรียนระดับที่สี่ นักเรียนจะต้องประดิษฐ์ตามแผนที่ออกแบบอย่างเป็นขั้นตอน ด้วยความคล่องแคล่ว มีการปรับปรุงเป็นระยะระยะ รายการประเมินรายการที่สี่ค่ะ การนำเสนอแบบจำลองสิ่งประดิษฐ์ นักเรียนจะต้องนำเสนอแบบจำลอง สิ่งประดิษฐ์ โดยนำไปใช้ได้จริง ถูกต้อง น่าสนใจ และชัดเจน มีการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวมค่ะ และรายการประเมินที่ห้านะคะ การดูแลและการเก็บอุปกรณ์ เครื่องมือ ระดับที่สี่เลยนะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องดูแล เก็บ และทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องมือในการออกแบบและประดิษฐ์อย่างถูกต้อง ตามหลักการและแนะนำให้ผู้อื่นดูแลและเก็บรักษาได้อย่างถูกต้องค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ครูจะให้นักเรียนนำแบบจำลองไปมอบให้ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนชั้นอื่นๆได้ศึกษาเพิ่มเติมกันค่ะ ค่ะ สำหรับต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนสะท้อนความคิด ผลการศึกษา การนำเสนอผลงานเพื่อหาจุดเด่นจุดด้อยที่ควรปรับปรุงค่ะ และเดี๋ยวเรามาร่วมตรวจสอบในแต่ละขั้นตอนนะคะ ของการเรียนรู้ในวันนี้ ว่านักเรียนยังมีสิ่งอะไรที่สงสัยอีกบ้าง เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่องส่วนประกอบของอากาศและชั้นบรรยากาศ นักเรียนคนใดยังมีอะไรสงสัยตรงไหนนะคะ นักเรียนสามารถชมคลิปเพิ่มเติมได้นะคะ หรือสอบถามกับเพื่อนๆในชั้นเรียนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันได้นะคะ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ